สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ก็อยู่กับ ผู้ประสบภัยวาทอัคคีภัยกับผู้ใหญ่ บ้าน ปอปอไม่ใช่เมืองทีเนาะติดกันปอปออันนี้อยู่กับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่อะไรเรียกหมู่อะไรตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงตอนนี้อยู่ องค์อบตดอนชมพูอำเภอโนนสูงครับเองวันนี้วันที่5มิถุนายน68ครับตอนนี้ได้สัมภาษณ์ไป2ท่านแล้ว ทั้งถามทั้งผู้ใหญ่กับผู้ช่วยนิดนึงว่าในผู้ใหญ่ผู้ช่วย หลังจากประสบอัคคีภัย เล่าข่าวสารบ้านเมืองให้หน่อยครับว่าเป็นยังไงตอนที่ได้รับทราบลูกบ้าน ได้เกิดอัคคีภัยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อพอดีวัน นั้นเวลาประมาณ 20 นาฬิกาครับ
ครับ
ก็เจ้าของแกก็ไปทำมาหากินกลางคืน
เจ้าของคือลุง
ลุง
ชื่อลุงอะไรครับ
ลุง
สุนทร
สุนทรก้างกลาง
ลุงสุนทรกับป้
บัวทอง
ป้าบัวทองครับแกก็ไปหาของขายจับปูจับขายไป
าบัวทองครับ ครับผม ครับ
ทีนี้แกก่อไฟไว้ก่อไฟทำมาหากินนี่แหละแกทำกับข้าว
ก่อไฟหรือไฟฟ้าช็อต
มันไฟฟ้าเลยครับมันดับแล้วครับ
ไฟฟ้าอ๋อ
ครับมันดับเรียว
ไฟมันดับแล้ว
ดับแล้วอ๋อ
ทีนี้เกิดปัญหาทีหลัง
ครับอืม
ก็ไฟก็คิดว่ามันดับมันหมดหมดเลย วันนั้นฝนก็ตก
นี่ ครับ
ครับ ทีนี้มันเกิดไฟไหม้ขึ้นมา
อืม
ไฟไหม้ขึ้นมาลูกบ้านก็มันเรียก หมู่บ้านไปทั้งหมู่บ้าน
โอ้ไปช่วยไปลุมลำไม่ทัน
แต่เอาไม่ทันช่วยกัน ช่วยกันตั้งตัวแถววิทย์ขึ้นเอาน้ำในวังขึ้น
หน้ามันอยู่ข้างๆนี่
ครับข้างหน้า
มีสระเนี่ย
บ้าน บึงตลาดเปลี่ยนครับ
บึงตาดเกียน
บึงตลาดเปลี่ยน
ตลาดเกวียนแต่อยู่ในเขตบ้านเอง
ครับ
บ้านปอปอ
ครับหน้าบ้านแกเลย
อ๋อระหว่าง นี่ระหว่างจะไปเที่ยวไม่เคยไปที่ครับ
ครับ
แล้วไงต่อครับเนี่ย
ก็ตักน้ำใจกระดับมันก็เอาไม่อยู่
ครับ
ก็แจ้งมายังอบตเอารถดับเพลิงออกไปช่วย
ครับ
ไประงับเพลิง แต่ก่อนที่จะระงับได้มันก็ไหม้ไปหมดแล้ว
โอ้ไม่ทัน
ไม่ทัน
นี่ทาง ผู้ใหญ่ผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านช่วยเบื้องต้นยังไงก่อนที่จะมาถึงอบตครับหรือยังไง
อ๋อ ก็
ดับไฟก่อนอันดับแรกเนาะ
ครับ
ยังไงต่อครับ
แล้วก็เอา แจ้งไปยังหน่วยงานของตำบลขององค์การบริหารส่วนตำบลเอารถดับเพลิงไปช่วย
ของดอนชมพูเนาะ
ครับช่วยดับหลังจากนั้นผมก็ได้รายงานเขายังอำเภอ
ครับผม
ครับรายงานเขายังอำเภอทางอำเภอได้รับรายงานอำเภอก็แจ้งไปยังจังหวัด
ครับ
ครับที่เบื้องต้นที่ได้รับ การช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือ ผมผู้ใหญ่ผมได้ประชาสัมพันธ์ ขอความช่วยเหลือ
ครับ
ตามมีตามได้
ครับ
พี่น้องก็ ช่วยกันดี
ครับ
ครับเป็นเงินเป็น ของให้กำลังใจได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เท่าที่มีเนาะเท่าที่ได้
เท่าที่มีครับทั้งภาคตำบลด้วย
ครับผม
ครับทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลก็ไปได้ช่วยได้ 68,900 บาท
โอ้ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ครับ
นายกทีนี้วันนี้โอกาสก็มา ก็นำลูกบ้านมารับพระราชทาน
ครับใช่ครับ
จากเขาเรียกอะไรมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เนาะ
มูลนิธิประชานุเคราะห์ครับ
ของจังหวัดโคราชเอง
ครับผม
กับวันนี้นายอำเภอท่านก็ได้มอบไปสักครู่เนาะตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับผม ครับ
ก็มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผม ซึ่งใน ความกรุณามหาธิคุณของ ท่านนะครับท่านได้ เมตตากรุณาประสบนิกรอย่างดีประชาชนที่
อืม
ประสบอัคคีภัย
ครับ
ครับ ที่ ให้กำลังใจ
อืม
คนที่ ไม่เหลืออะไรที่ส่วนที่เราจะประกอบอาชีพต่อไป
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ มีกำลังใจที่ดีท่านได้เป็นห่วงเป็นใยประชาชน
อืมอืม
แล้วก็คนในตำบลก็ได้ช่วยเหลือกันดีมาก
ครับผม
นะครับต่อไปนี้ก็จะไม่ทิ้งก็จะ
<laughs> ดูแลกันต่อไป
ดูแลแกไปตลอดไปครับ
ครับ ขอสักประโยคทั้งประโยคหลังได้รับพระราชทาน ก็เรียกถุงยังชีพเลยอะไรก็เรียก
ใช่ครับ
ประมาณเนาะ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากครับขอบคุณพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ครับ
ที่ให้ความช่วยเหลือ
ครับทางป้าแล้วครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากแต่พูดไม่ออก
พูดไม่ออกครับก็ได้หลายส่วนเบื้องต้นมาตลอดเนาะเผื่อใครอยากจะไปช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ไปติดต่อก็ได้ไป
ได้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านได้ครับ
ผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่อะไรหรือ
ผู้ใหญ่สำราญกะจัดการ
ขอโทษ ผม
ผู้ใหญ่สำราญกะจัดการ
สำราญกระจัดกลาง
ครับ
คนบ้าน
ปป
ปอปอเข้าไปนั่นนะก็เนาะไปเลี้ยวซ้ายเนาะ
หมู่
ทางมันตรงไปเลยเนาะจากสีสุกลงไปเนาะ
ครับ ไปก็ไปเห็นแล้วท่านผู้ใหญ่นั่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวเนาะโอเคครับวันนี้ก็มีความปลาบปลื้มยินดี
ครับผม
ทางคนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทางนี้ก็มีรู้สึกที่ดีมากครับวันนี้ขอขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ